สวัสดีค่ะ กำลังใจใครๆก็อยากได้ แต่กำลังใจที่ดีที่สุดนั่นก็คือ กำลังใจจากตัวเราเอง ทำไมพี่ต้นไม้ถึงพูดแบบนี้เหรอ เออ ทุกๆครั้งถ้าเราหมดกำลังใจนะคะ คนที่จะให้กำลังใจเราดีที่สุดนั้นก็คือตัวเราเอง โอเค วันนี้พี่ต้นไม้จะมาบอกว่า มีคนถามพี่ต้นไม้ว่า ชื่อพี่ต้นไม้ พี่ต้นไม้เป็นต้นไม้อะไร เออ พี่ต้นไม้เป็นต้นไม้คริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ เราจะสังเกตนะคะ ต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสเขาก็จะเขียวตลอดนะคะ ไม่ว่าฤดูไหน อืม ฤดูฝน ฤดูอะไรก็ช่าง เขาจะเขียวตลอดเห็นไหม แต่ต้นไม้ต้นอื่นก็จะ สีอื่นเปลี่ยนไป แต่สังเกตดูต้นคริสต์มาส เออ ต้นคริสต์มาสจะเขียวตลอดนะคะ อืม แต่จริงๆแล้วตัวพี่ต้นไม้เองนะ ชอบต้นไม้ทุกชนิดเลย แล้วก็ดอกไม้ทุกชนิด แล้วก็ชอบธรรมชาติทุกอย่างบนโลกใบนี้ แล้วก็ชอบ ทุกๆคนที่มีอะไรคล้ายๆพี่ต้นไม้ พี่ต้นไม้กำลังจะหมายถึง พี่ต้นไม้ก็จะชอบคนที่ ชอบอะไรคล้ายกับพี่ต้นไม้ อย่างเช่น ชอบร้องเพลงคล้ายกับพี่ต้นไม้ ชอบให้กำลังใจคล้ายพี่ต้นไม้ ชอบเอ่อเรื่องเดียวกับพี่ต้นไม้นะคะ สิ่งที่พี่ต้นไม้อยากจะให้กับเพื่อนๆวันนี้นั่นก็คือ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราอยากจะได้เพื่อนที่ดี หรือเราอยากจะได้สิ่งดีๆให้กับตัวเรา อันนี้พี่ต้นไม้ไม่ได้ไม่ได้มาสอนนะคะ ก็คือมาเล่าสู่ฟังทุกๆครั้งที่เราอยากจะให้คนอื่นเขาปฏิบัติกับเราอย่างไร พี่ต้นไม้กำลังจะหมายถึง ถ้าเราอยากจะให้คนอื่นมารักเรานะคะ เราก็ต้องเอ่อรักตัวเองก่อน หรือให้ความรักกับคนอื่นก่อน ถ้าเรารักตัวเองแล้ว แล้วก็เราก็แบ่งปันความรักของเราไปให้กับคนอื่น การให้ความรักนี้ไม่ใช่ว่าจะให้ความรักแค่มนุษย์นะคะ เราสามารถให้ความรักกับต้นไม้ น้องหมา น้องแมว หรือว่าสิ่งที่เราไม่รู้จักก็ได้ เราให้ความรักออกไปนะ เราก็จะได้สิ่งที่เราให้ออกไปมา คือพี่ต้นไม้เคยพูดหลายครั้งนะคะว่า เมื่อเรา ส่งพลังงานอะไรออกไปบนโลกใบนี้ไม่ว่าเรื่องของพลังงานความรัก พลังงานความสุข พลังงานความคิด หรือพลังงานความเกลียดชังอย่างนี้ เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมา อืม เราเคยสังเกตไหม เวลาเรา อ่า โมโหเนี่ย หน้าตาเราจะเหมือนนางยักษ์เลย อืม เราพยายามอย่าโมโหนะคะ อืม แต่ถ้าใครรู้สึกท้อแท้แล้วก็หมดกำลังใจนะคะ สิ่งที่พี่ต้นไม้จะแนะนำนั้นก็คือ เอ่อ ให้เราทำในสิ่งที่เรารัก และก็คีย์สำคัญเลยนะคะ ให้เรากลับมาหาตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ให้เรามานั่งคิดดูว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงรู้สึกไม่ชอบสิ่งนี้ หรือไม่ชอบคนนี้ หรือทำไมเราถึงเป็นคนที่มองอะไรขวางโลก อืม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราขาดกำลังใจ อืม เราไม่ต้องไปวิ่งหากำลังใจจากใครที่ไหน อืม กำลังใจอยู่ที่ตัวเราเอง พี่ต้นไม้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เจอกับพี่ต้นไม้ในคลิปคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ